สวัสดีค่ะ วันนี้ย่า จะมาต้มไก่ ต้ม ต้มเปรี้ยว ต้มใส่ส้มมะขาม เพราะย่ามีไก่เหนียว ซื้อไก่เหนียวมากิโลหนึ่ง ตับมากิโลหนึ่ง นี่เดี๋ยวย่าจะใส่เครื่องก่อน ต้มตั้งน้ำเดือดแล้ว ย่าก็มีรากผักชีเนี่ย ใส่รากผักชีไปก่อน แล้วก็ ไอหัวหอม หอมแดง ใส่ไปทั้งหัวเลย เพราะย่าชอบกินกรุบๆ อันนี้ ข่าใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ ย่าใส่ไปหมดเลยเนี่ย น้ำเดือดแล้วไง ทีนี้ย่ามะขาม ย่าก็บีบแช่ตู้เย็นไว้แล้ว น้ำส้มมะขาม ย่าก็จะใส่ไปเลย เนี่ยใส่ไปเลย เพราะว่า ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเราค่อยเอาก้อนมาละลายใส่อีกสักหน่อยหนึ่ง อืม มีไก่เหนียวไง ไก่เหนียว โลหนึ่ง ไม่รู้ถึงโลเปล่าถ้วยเดียวเอง ให้มอไซค์ไปซื้อเหมือนเดิมอ่ะ หน่อยเดียว เนี่ยมีไก่เหนียว ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ซื้อตับมาเที่ยวนี้เน้นให้เขาซื้อตับอย่างเดียว อ่ะตับ ตับอีกถ้วยหนึ่งตับเยอะกว่ากับไก่เหนียวหน่อยย่าชอบกินไก่เหนียว เพราะว่ามันมีอะไรเคี้ยวบ้างไก่เหนียวเนื้อมันหวานไง ย่าก็เลยว่า จะต้มไก่เหนียว เดี๋ยวใส่ ใส่ซุปคนอก้อนหนึ่ง มีหรือเปล่าอ๋อมีพอดี มีซุปคนอก้อนหนึ่งเดี๋ยวย่าใส่ก้อนหนึ่ง อันนี้ ใส่ตู้เย็นแล้วมันแกะไม่ค่อยนอน เนี่ยซุปคนอก้อนหนึ่ง ใส่ไปเลย แล้วทีนี้ก็เกลือหน่อยนึง ต้มแบบนี้ต้องใส่เกลือ แต่ย่าไม่ชอบไก่เปื่อยมากอ่ะพอสุกน้อยๆ ใส่เกลือสักหน่อยเนี่ย แล้วก็ชูรสหน่อยหนึ่ง ปรุงน้ำไปเลยย่า ปรุงน้ำไปก่อน อืมไม่นั่นเอาขี้เกียจเอาช้อนตัก ทอดใส่เอา ทีแค่นี้ก็พอละชูรสอ่ะ อืมเพราะมันมีซุปคนอมั่งแล้ว ทีนี้ย่าก็จะใส่ไก่เหนียวเลย เพราะไก่เหนียวมันต้องเคี่ยวนิดนึง เนี่ยเทเลยเพราะไม่มีน้ำออกเทเลย อืม ย่าล้างไว้เสด็จแล้วเทเลย อืม อืม ทีนี้ย่าก็ ไอ้ ตับไก่ย่าจะใส่ทีหลัง ตับไก่ถ้ามันสุกเกินไปแล้วไม่อร่อย ย่าก็จะเอาฝาปิดก่อน เอาฝาหม้อนี้ปิดก่อน ให้เดือด พอเดือดแล้วเดี๋ยวชิมน้ำ ชิมน้ำทีเดียวเลย ก็เดือดแล้ว ย่าก็จะ ย่าก็จะชิมหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ย่าก็กับข้าวไม่มี ย่าก็ต้องทำ ยังไม่ได้หุงข้าวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวย่ากินเปล่าๆสักถ้วยหนึ่ง เออ เดือนนี้ก็กินไก่อีกแล้ว อืม เดี๋ยวคนก่อน คนแล้วก็ชิม โอ้โห หอมมากเลย อืม ชิมก่อนว่า ว่าเปรี้ยวเค็มหรือเปล่า อืม ยังไม่ค่อยเค็มดี ใส่น้ำปลาให้หน่อยนึง ใส่น้ำปลาสักอีกหน่อย อีกสองทัพพี พอแค่นี้ อืม ใส่น้ำปลาอีกสองทัพพีก็พอ อืม เปรี้ยวก็ก็คงใส่มะขามไปอีกป้านหนึ่งแล้วย่า ย่ากลัวไม่เปรี้ยวอ่ะ อืม ย่าใส่ไปทั้ง ทั้งปั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมอีกรอบใส่น้ำปลาไปแล้ว อืม อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว อืม เปรี้ยวแล้วอ่ะ คงต้องเอากากมะขามออกก่อน เดี๋ยวเปรี้ยวจัดไป อืม เดี๋ยวไปเปรี้ยวจัดไปหน่อย เอากากนี้ออกก่อน ผมเคี่ยวไปนานๆจะเปรี้ยวเยอะ อืม หือ สีสันน่ากินค่ะ อืม สีสันน่ากิน โอเคอยู่ รสชาติดีแล้ว อืม อร่อยแล้ว ถ้าไก่เปื่อยอีกหน่อยก็ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเอาพริกโรยเลย เอาพริกใส่เลย ย่าตำพริกไว้แล้วไง อืม อืม เอาพริกใส่เลยเนี่ย อืมใส่พริกไปก็จะออกเผ็ดๆนิดๆนี่ต้มส้ม อืมต้มส้มก็พอดีเนี่ย เพราะว่าไม่ใช่ต้มยำไม่มีมะนาวย่าก็เลยเป็นทำต้มส้มเลย อืม ต้มส้มมะขามเดี๋ยวดูใส่พริกไปแล้วแล้วมันจะเป็นยังไง พริกเผ็ดไหม อืมเผ็ดกำลังดี อืม นี่ย่าก็จะใส่ตับไก่แล้ว นะเราใส่ตับไก่แล้ว วันนี้ตับไก่มีมีไข่อยู่ พวงหนึ่ง ตับไก่วันนี้ย่าไม่ได้ล้างน้ำส้มก็เลยไม่ขาวเลยน้ำเด็ดเนื้อก็แดง ถ้าล้างน้ำส้มเนื้อก็จะขาวเดี๋ยวปิดฝาอีกรอบหนึ่ง ให้ ให้ตับไก่สุก แล้วก็ใช้ได้เลย ก็เดือดแล้วเดี๋ยวย่าจะดูอีกรอบ เดือดมาสักพักแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวย่าจะ ชิมอีกรอบดิลองใส่ตับใส่อะไรแล้วโหตับน่ากินมากเลยค่ะ มีไข่มาใบหนึ่งย่าก็ล้างใส่ไข่อ่อนเนี่ย มีไข่อ่อนติดมาใบ ย่าก็เลยล้างแล้วใส่ไปเลย อืมแล้วก็มี มี ที่ไข่อ่อนเป็นพวงแบบนี้พวงหนึ่งย่าไม่ได้หั่นหืนแล้ว ตับย่าก็ไม่ได้หั่นหืนแล้วย่าชอบของชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นเล็กเกินไปมันก็ ไม่น่ากินย่าไม่ชอบชิ้นเล็ก อืม ย่าชอบกินสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นเนี่ย อืมเดี๋ยวชิมอีกรอบ อืม แล้วใส่พริกป่นหน่อยเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะพริกขี้หนูเผ็ดไหม ไม่เผ็ดใส่พริกป่นหน่อย เดี๋ยวย่าจะชิมหน่อยดีกว่า ชิมอีกรอบ อืม อร่อยแล้ว อร่อยเลย อร่อยไม่รสไม่เฟื่อน แต่ไม่เผ็ดนะใส่พริกป่นหน่อยดีกว่า พริกขี้หนูไม่เผ็ด พริกป่นให้สีสวยหน่อย อืม เพราะเป็นต้มแซ่บเนี่ยย่าใส่พริกป่นหน่อยโรยหน่อย ให้เป็นสีพริกป่นนะ พริกป่นก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อ่ะพริกป่นแบบนี้ อืมเอาละ ใส่พริกป่นให้แซ่บหน่อย พอละเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปพริกป่น เดี๋ยวถ้ามันไม่พอเราก็ไปเติมเอาทีหลัง เดี๋ยวลองดูไก่เนี่ยไก่ก่อนนะเปื่อยยัง เปื่อยมากเกินไปย่าก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะไก่เนื้อจะไม่หวานไง ถ้าเปื่อยมากเกินไปเนื้อมันจะไม่หวาน อืม ถ้าพอดีพอดีเนื้อจะหวาน อืม เดี๋ยวชิม ชิมเนื้อไก่หน่อยว่ามันเปื่อยยัง เปื่อยพอกินยัง โอ้ร้อนอ่ะ อืม ต้องอีกหน่อย ยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ ต้องเคี่ยวอีกนิดนึง ดูตับก่อนว่าสุกยัง อืม มันตับชิ้นเนี้ยหม้อนี้ก็กินได้พรุ่งนี้อีกวัน กินสองวัน ถ้าไม่มีใครช่วยย่ากินนะ อืม อืม แต่ดูตับก่อนว่า ว่าสุกยัง อืม ตับต้องอีกหน่อยนะ เดี๋ยวปิดฝาอีกครับมั้ง เพราะว่า ตับยังไม่สุกข้างใน อืม ย่าก็นึกอยากกินไก่เหนียวอ่ะ เดือดแล้วก็คงจะสุกแล้ว เดี๋ยวเอาต้นหอมโรยหน่อย อืม ก็สุกแล้ว ต้นหอมโรย อืม ต้นหอมมีถ้วยหนึ่ง ของหอมผักชี โรยไปเลย โอ้ย ร่วง ให้โรยไปเลย ให้สีสันสวยงาม อืม แล้วเนี่ยเดี๋ยวย่าก็จะตักกินถ้วยละ กินหรือเปล่า ข้าวยังไม่หุงไง ย่ากินหรือเปล่าก่อน ตอนเช้าย่ากินสุกี้ ซื้อสุกี้ไปตั้งเมื่อวานแล้วย่าก็เลยกินสุกี้ไป พอค้างคืนแล้วสุกี้ไม่ค่อยอร่อย ไม่เหมือนกับข้าวอ่ะ อันนี้ย่าก็จะตักละ ตักใส่ถ้วยหน่อย แล้วดูไข่ที่ว่ามันเป็นยังไง ไข่จะสุกเกินไป อืม เอาไข่ไปด้วยเหอะ เดี๋ยวไข่มันจะสุกเกินไปแล้วมัน มันจะไม่อร่อยไง อืม อือหือ น่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ตักใส่ถ้วยเลย อืม ตักสักสองอัน ตักล้นภูเลยอ่ะ อืม เอาน้ำหน่อย เดือดพลั่งเลยอ่ะ อืม หอมมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ น้ำแกงต้มเปรี้ยว ต้มแซ่บก็ได้ เพราะย่าใส่พริกป่นพริกขี้หนูรวมกันเลย อืม อันนี้ย่าก็พอแค่นี้เนี่ยย่าก็ตักมาถ้วยแล้ว นี่วันนี้ วันนี้คงจะมีแค่นี้แหละจ้า ต้ม ต้มเปรี้ยวหรือต้มแซ่บของย่า